สวัสดีครับ Prime Sports นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Mizuno Wave Artemis 5 นะครับ ตัว Y นะฮะ ตัวหน้ากว้างนะครับ ข้างกล่องเนี่ยจะเขียนวอลเลย์บอลก็จริงนะ แต่ว่าสาวๆที่ญี่ปุ่นเนี่ยชอบเอาไปตีแบดมากนะครับผมเป็นรองเท้าหุ้มข้อด้วยแล้วก็หน้ากว้างด้วยนะฮะ อย่างที่เคยบอกไปหลายๆคลิปนะครับว่า มันใช้ด้วยกันได้หมดนะครับแบดมินตันวอลเลย์บอลแฮนด์บอลสควอชนะครับ อย่าง ASICS เองนะครับ เดี๋ยวนี้เขียนเป็น indoor sport มานะทั้งที่เมื่อก่อนก็จะเขียนเป็น badminton shoe นะ เดี๋ยวนี้เป็น indoor sport มาละ เหมือนกันครับ Mizuno เหมือนกันฮะ ใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ ไม่ต้องไปกังวลว่าข้างกล่องเขาจะเขียนอะไรว่ามันใช้ดีนะครับ ใช้ด้วยกันได้ดีเลยนะครับ และตัวนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไปใช้ตีแบดได้ดีมากๆเลยนะครับ เป็น Mizuno Wave Artemis 5 นะครับสำหรับสาวๆที่หน้าเท้ากว้างนะครับ เราต้องการหุ้มข้อตัวนี้เหมาะเลยนะฮะ เรามาดูเซตพื้นกันเลยนะครับ นะฮะเซตพื้นโฟมชั้นกลางเนี่ยเป็นชั้นแบบนี้เลยนะครับนะฮะอย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าโฟมที่เป็นชั้นๆเนี่ยมันจะยืดหยุ่นได้ดีกว่าโฟมที่มันตันๆนะครับนะฮะก็ตัวนี้เรามี Wave ข้างในด้วยนะครับ Wave รองรับอุ้งเท้าและส้นเท้าด้วย แล้วตรงโฟมเนี่ยก็เป็นร่องนะครับเป็นร่องมันยืดหยุ่นเหมือนโช้ครถอะนะฮะนะครับ แล้วรองเท้าตัวนี้นะมีโฟม2ตัวเลยนะครับ แต่ตรงนี้เป็น Wave นะฮะ เนี่ย นะครับ ตัว Wave เนี่ยมันจะรองรับ ตัวโฟมอีกชั้นนึงอีกทีหนึ่งนะครับนะฮะระหว่างโฟมสีดำเนี่ยนะฮะโฟมสีดำเนี่ยนุ่มมากนะครับนุ่มมากนะเป็น cushion อีกตัวหนึ่งของ Mizuno เลยนะครับนะฮะและสีขาวเนี่ยมันจะเป็นโฟมชั้นกลางที่มันเด้งๆหน่อยตัวโฟมอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น Enerzy นะครับซึ่งนุ่มมากนะครับนะฮะแล้วลองด้วย Wave อีกทีหนึ่งนะครับดังนั้น Mizuno ตัวนี้น่าจะเป็นรองเท้าที่นุ่มแน่นแล้วก็ เสถียรนะครับ Wave เนี่ยมันช่วยในเรื่องการเสถียรนะเวลาเราลงพื้นเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ช่วยนุ่มอย่างเดียวนะครับเวลาลงพื้นเนี่ยมันจะไม่ออกซ้ายออกขวาไม่เซนะครับแต่ให้โฟม Mizuno Enerzy เข้ามาเนี่ยมันนุ่มมากนะครับแถมตรงส้นเท้านะครับยังเพิ่มระยะเบรกนะครับอย่างที่บอกไปหลายคลิปนะรองเท้าเดี๋ยวนี้นะฮะทำส้นเนี่ยมันยื่นออกมาจากตัวรองเท้า พอสมควรเลยนะครับเวลาเราเบรกเนี่ยนะครับมันช่วยเพิ่มระยะเบรกถ้ามันด้วนๆไปเนี่ยมัน ก็จะลื่นได้ง่ายนะครับแล้ว ตัวนี้ช่วยรองรับเอ็นร้อยหวายด้วยนะไม่ให้บาดเจ็บนะครับ นะฮะ รองเท้าตัวนี้นะครับเซ็ตพื้นเนี่ยถือว่านุ่มมากนะครับนุ่มมากแล้วก็ firm มากนะฮะสีขาวเนี่ยมันช่วยเด้งนะมันมีความเด้งนะครับสีดำเนี่ยเป็น Mizuno Enerzy ตัวเนี้ยนะครับช่วยในเรื่องความนุ่มความเด้งด้วยนะครับนะฮะ รองเท้าตัวนี้ก็เลยเป็นรองเท้าที่ ถือว่าพื้นเนี่ยครบเครื่องมากๆนะ ฮะครบเครื่องมากๆนะอย่างมีเวฟตัวของรองอุ้งเท้าด้วยนะครับ Wave ที่รองอุ้งเท้านี่มีประโยชน์มากนะครับช่วยให้ไม่เกิดการบาดเจ็บที่รองช้ำนะครับเพราะเส้นมันตึงนะฮะ ส่วนข้างหน้านะครับตัวผ้าตะข่ายเนี่ยก็ถือว่าระบายอากาศได้ดีเลยนะฮะตัวนี้นะครับ เนี่ยฮะ ตัวนี้มันจะเป็นสี coral นะฮะสีแบบ แดงๆออกชมพูชมพูหน่อยนะฮะแล้วก็เป็นโลโก้มิซูโน่นะครับนะฮะ แล้วก็ตัวที่ใช้ลากเท้านะครับตัวนี้เป็นไนลอนนะครับอย่างที่บอกครับรองเท้ามันเขาทำมาเผื่อไว้แล้วนะครับเพราะนั้นเวลาเราตีแบตเนี่ยตรงนี้ใช้ลากเท้าเนี่ยมันทนมากเลยนะแถมตัวโฟมนะครับชั้นกลางเนี่ยตรงนี้ยังช่วยประคองอุ้งเท้าด้านในด้วยนะครับนะฮะก็มีไม่กี่รุ่นไม่กี่ตัวนะครับที่ช่วยรองรับอุ้งเท้าด้วยและตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับช่วยกันพลิก เท้าด้านในนะครับบางคนเท้าล้มนะฮะเท้าล้มด้านในตัวนี้ก็ช่วยพยุงไว้นะครับนะฮะส่วนรองเท้าเนี่ยไม่ใช้เชือกแล้วนะใช้ดึงเอานะครับใช้เป็น แท็บเอานะครับแล้วทนแล้วเหนียวมากนะตัวเนี้ยเนี่ยดึง ตัวข้างหน้าเนี่ยนะครับดึงเนี่ยนะฮะมันช่วยล็อกตรงหน้าเท้าด้วยนะครับไม่ให้หน้าเท้าพลิกนะบางทีเนี่ยเราเอาเท้าเราจิ้มหน้าออกมาจากคอร์ตเนี่ยนะครับเวลาเราเอาส้นลงแล้วถีบตัวออกมาเนี่ยตัวเนี้ยจังหวะเนี้ยมันอาจจะพลิกได้นะครับแต่ตัวเนี้ยมันช่วยล็อกหน้าเท้าได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเวลามันจะพลิกเนี่ยมันจะช่วยพยุงแล้วก็ดึงไว้นะฮะ นะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นหุ้มข้อด้วยนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ insole เนี่ยให้มาดีเลยนะครับเป็นโฟมนุ่มมากๆเลยนะฮะ เพราะนั้นมิซูโน่เนี่ย ไม่ได้มีแค่ดีแค่เบาแล้วนะหลังๆเนี่ยคือทั้งนุ่มทั้งเบาเลยนะแล้วก็ความยืดหยุ่นความเด้งเนี่ยดีมากๆเลยรองเท้าตัวนี้มันก็เหมาะกับสำหรับสาวๆจริงๆนะครับ พื้นเนี่ยทั้งนุ่มทั้งเด้งนะครับแล้วสาวๆบางคนเนี่ยนะครับเวลาเข้าหน้าเนี่ยนะครับข้อเท้าชอบพลิกบ่อยๆนะครับหรือใครเนี่ยบางทีเนี่ยเข้าจังหวะตกใจเงี้ยข้อเท้าพลิกตัวเวฟเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องการเสถียรนะเวลาเราลงพื้นเนี่ยนะครับนะฮะเราเอาส้นลงเงี้ยนะครับมันจะช่วยไม่ให้เอียงซ้ายเอียงขวานะแล้วตัวนี้เป็นหุ้มข้อด้วยนะครับมันล็อกข้อเท้าดีมากๆเลยนะครับแถมตัวข้างหน้าเนี่ยครับ Dynafit เนี่ยนะตัวเนี้ยนะครับมันช่วยล็อกหน้าเท้าเวลาเราเอาส้นลงก็จริงแต่เวลาเราถีบตัวออกมาเนี่ยนะครับจังหวะเนี้ยผมจะเห็นหลายๆคนอาจจะ พลิกบ้างได้บ้างนะครับตัวเนี้ยช่วยได้ดีมากๆเลยแล้วตัว cushion เนี่ยเห็นไหม ผมกดเนี่ยสีดำเนี่ยนุ่มมากนะแต่ตัวสีขาวเนี่ยมันจะ firm นะครับนะฮะ และรองเท้าตัวนี้นะครับผมว่าครบเครื่องมากๆนะใครที่เกิดปัญหารองช้ำเส้นกลางฝ่าเท้าตึงนะครับ ล็อกข้อเท้า ล็อกหน้าเท้า บางคนข้อเท้าพลิกบ่อย หน้าเท้าพลิกบ่อยนะครับ เจ็บส้นเท้านะครับ รองเท้านุ่มไม่พอ ตัวเนี้ยให้มาครบเลยนะครับ cushion ข้างหลังเนี่ยให้มันนุ่มมากเลยนะผมกดให้ดูนะ แล้วล็อกข้อเท้าอีกนะครับ กันข้อเท้าพลิก ตัวนี้ล็อกหน้าเท้ากันหน้าเท้าพลิก แถมยังมีตัวส้นเพิ่มระยะเบรกอีกนะครับ เวลาเราเบรกเนี่ยนะฮะถ้าเกิดมันสั้นไปเนี่ย มันกระแทกไอ้ร้อยหวายเนี่ยเจ็บนะครับนะฮะ ก็เป็นรองเท้าอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ช่วยแก้ปัญหาของสาวๆได้ดีเหมือนกันนะครับ จะเจอ เหตุการณ์ข้อเท้าพลิก หน้าเท้าพลิก ส้นเท้ากระแทกแรงเกินไปนะครับ แล้วก็อาจจะเจ็บเส้นกลางเท้านะครับ แต่ตัวนี้มันมีตัว Wave ช่วยในเรื่องการเสถียรเวลาลงพื้น แล้วก็ support เส้นกลางฝ่าเท้า ป้องกันการเกิดรองช้ำได้ดีมากๆ แต่ก่อนจะลงเล่นนะครับ เราก็ต้องยืดให้พอนะครับ เพื่อเส้นกลางฝ่าเท้าแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ตึงนะครับ ป้องกันเกิดรองช้ำอีกทีหนึ่งนะครับ และตัวนี้นะครับเป็นที่นิยมของสาวๆที่ญี่ปุ่นมากเลยนะครับ เห็นใส่ตีแบดกันเยอะมากๆเลยนะครับเป็นอีกตัวที่แนะนำเลยนะครับ ใครสนใจรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ก็สามารถทัก inbox กันเข้ามาได้นะครับ ที่ Prime Sport นะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Mizuno Wave Artemis 5Y แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ